อ่ะไปจ้
ค่ะ
ไป
ค่ะ
า
ล่าสุดไปอ้อนพี่บอย
อ้อนพี่บอยอีก
โอ้
อ๋อ
แล้ว
ค่ะก็ เหมือน ไม่ได้เจอกันมานานนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานด้วยกันก็เลยแบบนิดนึงค่ะ
คนเชียร์เพราะว่าหน่องเขามีแพรวาไปแล้ว
ใช่คือหนูก็แกล้งพี่หน่องเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนแบบมันก็เป็น moment ที่น่ารักอะเนอะแบบ moment แบบเปิดตัวแฟนนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราไม่มีไงเราก็เลยแบบเออเออแกล้งพี่หน่อง
วันนั้นอ้อนพี่บอยเบอร์ไหนคะ
ก็อ้อนปกตินะคะ
เสียงไหนคะเสียงไหน
ก็เสียงนี้เลยค่ะ
อ่ะพูดตามแคปชั่นที่แบบว่าอ้อนพี่บอยหน่อยได้ไหม
อะไรนะคะ
พูดตามแคปชั่นที่เขียนว่าอ้อนพี่บอยหน่อย
อ้อนพี่บอยว่ายังไงนะวันนั้น
จำไม่ได้
ไม่ไม่ไม่หนูบอกว่าแบบอย่างพี่หน่องเขาเปิดตัวแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่มีแฟนก็เลยเปิดตัวพ่อไปก่อนเพราะด้วยความที่แบบ พี่บอยเขามีความแบบเป็นพี่ใหญ่มีความแบบนู่นก็เตือนนี่ก็ว่าจะมีคล้ายๆแบบเหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ย
แค่พ่อเหรอ
แค่พ่อค่ะ
แต่คนเชียร์เยอะมากคือเขาเชียร์มานานแล้วแหละหนูว่ายังไงกับพี่บอยเพราะพี่บอยแกก็เหมือนแกจะแก่แล้วว่าต้องรีบมีแฟนอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็ตามนั้นเลยค่ะเห็นด้วยกับคนอื่นค่ะ
เออยังไงอะจากเล่นๆโอ้เชียร์ขึ้นไหมอะไรเงี้ย
เชียร์ขึ้นไหมคะคู่เรา
อันนี้หนูก็ ไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ
เออ
หรืออนาคตไหมคะแบบมีสิทธิ์ลุ้นไหม
อันนี้ก็แล้วแต่พี่บอยเลยค่ะเพราะเขาก็เริ่มมีอายุแล้ว
เขาจีบหนูบ้างไหมอ่ะเออ
เราจะออกยังไง
ไม่นะคะไม่นะ
หรือเขาจีบแบบแปลกๆนะ
เออ
คิดว่าไม่นะคะไม่แน่ใจเลยอะค่ะเพราะว่าเอาจริงๆแบบหนูก็เหมือนจะเป็นคนขี้แซวเป็นคนแบบปากดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
แต่จริงๆแล้วหนูก็ ไม่รู้เหมือนกันเวลาคนอื่นเข้ามาหรือเราแบบ เข้าหาเขาแบบเราก็ไม่ได้แบบเหมือนอาจจะไม่รู้หรือว่าอาจจะเหมือนแบบเราชิลกับทุกอย่างเพราะเราแบบกล้าเล่นนู่นนี่เราก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
เออจริงๆเรารู้สึกไหมว่าเผื่อแบบเล่นๆไปเกิดได้จริงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกบ้างไหม
ก็ไม่ซีเรียสนะคะ
<laughs> มีคุยกับพี่บอยไหมว่าพี่แบบถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราไม่มีใครอ่ะเราแบบคบกันไหมหรือคุยกันไหมอนาคตเงี้ย
ไม่ได้คุยเลยค่ะแล้วก็คือจริงๆแล้วช่วงนี้เราก็โอเคแบบเหมือนอยู่กับเพื่อนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้แบบเออต้องมีแฟน
เออ
อย่างพี่บอยนี่สเปคไหมคะ
พี่บอยเหรอเอาจริงๆก็ไม่ใช่สเปคนะคะแต่ว่าจริงๆไม่ได้มีสเปคอะไรแบบนั้นถ้าอยู่ด้วยแล้วแบบเออสนุก happy ก็โอเค
แต่ความรู้สึกมันไม่ได้บอกหรอกเวลาผู้ชายแบบคุยกับเราบ่อยๆอะไรเงี้ยว่าตกลงจีบไม่จีบอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้คุยกันบ่อยขนาดนั้นนะคะเวลาเจอกันก็คุยกันแบบ
ค่ะ
นานๆทีอาจจะไลน์หากันบ้างแต่ไม่ได้แบบไม่ได้คุยกันทุกวันเลยอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ออกแนวห่วงนะแบบเข้ามาคอมเมนต์ในชุดว่ายน้ำบ่อยมากแบบว่าเอ้ยน้องเยอะจังเลยนู่นนี่นั่น
ใช่ สำหรับหนูหนูก็มองว่าแบบเป็นพี่ชายที่แนะนำไงค่ะ
คิดว่าคิดแค่นั้นเองเหรอ
อืม
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
ก่อนหน้านี้หนูให้สัมภาษณ์ว่าหนูคุยหลายคนอยู่แล้วตอนนี้ยังคุยอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะไม่มีใคร work สักคนเลยค่ะ <laughs>
เอา คือเทหมด
ไปพร้อมโควิดเลย
เออยังไง
ก็เหมือนแบบเราก็รู้สึกว่าเราก็เริ่มโตแล้ว27แล้วเราก็รู้ไม่อยากแบบถ้าคุยแล้วรู้สึกว่าเคมีไม่ตรงกันเราก็ไม่อยากเสียเวลาคุยให้เปลืองความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นกี่คนคะเยอะห้าไหม
เอาไม่ถึงว่าแค่สองคนค่ะ
สองคนก็เหลือพี่บอยพี่บอยนับไหมไม่นับ
อย่างพี่บอยนี่เคมีตรงกันไหมคะ
ไม่นะ เคมีได้อยู่ค่ะ
อ่ะหนูเหมือนหนูก็ชอบพี่บอยหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> หนูไม่คือชิปอะ อย่างพี่ๆทุกคนเชียร์อะไรอย่างเงี้ยเราคือเราอะถ้าเรามองตัวเองเป็นแบบคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองเราก็มองว่าเออก็น่ารักดีแต่ด้วยความที่เราเป็นตัวเองเราก็มันไม่ได้มี moment ที่แบบ เออเขาจีบเราหรือเราจีบเขาเราแค่แบบเออเล่นๆแซวๆไปอย่างนั้นแหละตามภาษาคนโสดอะ
แล้วช่วงไม่เจอกันคิดถึงไหมคะแบบช่วงแบบโควิด
คิดถึงก็มีแบบ message ไปว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยพี่บอยก็บอกปลอม
อ๋อเหรอ
เราเจอกันวันนั้นคือแกล้งกันรุนแรงไหม
เออ
พี่บอยแกล้งไหม
ก็เหมือนไปเกมโชว์อะค่ะก็สนุก
สรุปหนูโสดไหมตอนนี้
หนูโสดสนิทเลยค่ะ
จีบได้ไหม
จีบได้ค่ะ
เอ้าแล้วแบบไหนมาจีบได้ล่ะคะ ก็จีบมาเลยอย่างเงี้ย
ไม่รู้แต่หนูก็เลือกเยอะค่ะเราทำงานก่อนดีกว่า